สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านกลับมาอีกครั้งนะคะ กับพอดแคสต์ช่องมืดมาสว่างไป วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อที่เชื่อว่าน่าจะกระทบใจ และเป็นเรื่องราวที่พวกเราแทบทุกคนต้องเคยเจอในชีวิตค่ะ ขอเริ่มต้นด้วยคำถามง่ายๆเลยนะคะ เคยไหมคะ ที่บางวันเราตื่นมาอย่างสดใส อารมณ์ดี โลกทั้งใบเป็นสีชมพู แต่พอได้คุยกับใครบางคนแค่ไม่กี่นาที ความรู้สึกเหมือนถูกสูบพลังงานชีวิตออกไปจนหมดเกลี้ยง จากที่เคยสดใส กลายเป็นหม่นหมอง เคยไหมคะ ที่ได้ยินคำพูดบางคำแล้วมันเหมือนหนามเล็กๆ ที่มองไม่เห็น ทิ่มแทงเข้ามาในใจเรา แล้วก็คาอยู่อย่างนั้น วนเวียนอยู่ในหัวของเราทั้งวันทำให้เราหงุดหงิด เศร้าหมอง ตั้งคำถามกับคุณค่าในตัวเอง หรือเคยไหมคะ ที่ต้องเจอใครบางคนที่เหมือนมีเมฆฝนสีดำลอยอยู่เหนือหัวตลอดเวลา ไม่ว่าเราจะพยายามมอบความปรารถนาดีแค่ไหน เขาก็พร้อมจะสาดคำพูดลบๆ หรือการกระทำที่บั่นทอนจิตใจกลับมาให้เราเสมอ สถานการณ์เหล่านี้มันเกิดขึ้นได้ทุกที่เลยใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นที่ทำงาน กับเพื่อนร่วมงานที่ชอบพูดจาเหน็บแนม ทำทีเหมือนหวังดี แต่แฝงไปด้วยยาพิษ หรือหัวหน้าที่ใช้อารมณ์เป็นที่ตั้ง ทำให้บรรยากาศในการทำงานเต็มไปด้วยความหวาดระแวง อาจจะเกิดขึ้นในครอบครัวกับญาติผู้ใหญ่บางท่าน ที่เจอกันทีไร ก็ต้องพูดเปรียบเทียบเรากับลูกหลานบ้านอื่นเสมอ กดดันเราด้วยความคาดหวัง ที่บางครั้งก็หนักหนาเกินกว่าที่เราจะแบกรับไว้ หรือแม้กระทั่งในกลุ่มเพื่อน กับเพื่อนบางคนที่ชอบเอาปัญหาของตัวเองมาเทระบายใส่เราเป็นชั่วโมงชั่วโมง แต่พอถึงตาเราที่อยากจะระบายบ้าง เขากลับไม่เคยมีเวลาหรือพื้นที่ที่จะรับฟังเราเลย คนเหล่านี้ในภาษาสมัยใหม่ เราอาจจะเรียกพวกเขาว่าคน toxic หรือคนที่เป็นพิษค่ะ ซึ่งพิษที่ว่านี้มันอาจจะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า แต่มันมีฤทธิ์กัดกร่อนทำลายความสุขและความสงบในใจของเราได้อย่างไร้กาจเหลือเชื่อเลยนะคะ และปัญหาที่ใหญ่ที่สุดก็คือ เราหนีพวกเขาไม่ได้ เพราะหลายครั้งเหลือเกินที่คนเหล่านั้น คือคนที่อยู่ในวงโคจรชีวิตของเรา เป็นคนที่เรารัก เป็นคนที่เราต้องเจอหน้ากันทุกวัน วันนี้เราจะไม่ได้มาคุยกันว่าจะไปสู้รบปรบมือกับเขายังไง หรือจะไปหาทางเปลี่ยนแปลงแก้ไขนิสัยของเขายังไงนะคะ เพราะนั่นอาจเป็นสงครามที่ไม่มีวันจบสิ้น และเป็นภารกิจที่เปลืองพลังงานชีวิตของเราอย่างมหาศาลเลยค่ะ แต่เราจะมาค้นหาคำตอบไปพร้อมๆกันค่ะ ว่าทำไมเราถึงต้องเจอคนแบบนี้ แล้วเราจะสร้างเกราะป้องกันใจที่แข็งแกร่งที่สุดขึ้นมาได้อย่างไร เกราะทิพย์ที่ทำให้คำพูดหรือการกระทำของใคร ก็ไม่สามารถเข้ามาทำร้ายใจเราได้อีกต่อไป ด้วยการทำความเข้าใจความจริงของชีวิตค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มต้นการเดินทางเข้าสู่ภายในใจของเราไปพร้อม ๆ กันเลยนะคะ
ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้วิธีสร้างเกราะป้องกันใจ มีคำถามหนึ่งที่เชื่อว่าหลายคนคงเคยมีวนเวียนอยู่ในใจซ้ำไปซ้ำมา เวลาที่ต้องเจอกับเรื่องราวแย่ๆจากคนอื่น คำถามนั้นก็คือ ทำไมต้องเป็นเรา ฉันไปทำอะไรให้เขาหรอ ทำไมฉันต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วย มันเป็นคำถามที่บั่นทอนใจเรามากเลยใช่ไหมคะ มันทำให้เรารู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ รู้สึกว่าโลกนี้ไม่ยุติธรรมกับเราเลย ทำไมคนอื่นไม่ต้องเจอแบบเรา ความรู้สึกเหล่านี้มันกัดกินใจเราเงียบๆ และทำให้เรากลายเป็นผู้ถูกกระทำที่อ่อนแอและเปราะบาง ในวันนี้อยากจะชวนทุกคนมาลองมองคำถามนี้ในมุมใหม่ค่ะ เป็นมุมมองที่อาจจะช่วยปลดล็อกโซ่ตรวนที่มองไม่เห็น ที่ล่ามใจเราไว้กับความทุกข์นี้ก็ได้ มุมมองนั้นก็คือมุมมองในเรื่องของกรรมค่ะ พอได้ยินคำว่ากรรม หลายคนอาจจะรู้สึกกลัวหรือนึกถึงเรื่องน่ากลัว เรื่องชาติที่แล้วอะไรที่ดูไกลตัวใช่ไหมคะ แต่อยากให้ลองเปิดใจฟังดูนะคะว่า จริงๆ แล้วกรรมไม่ใช่เรื่องของการลงโทษจากฟ้าดินหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนเลย ในทางธรรมะแล้ว กรรมคือกฎธรรมชาติที่เรียบง่ายและตรงไปตรงมาที่สุดข้อหนึ่งของจักรวาล มันคือกฎที่ว่าด้วยเหตุและผล หรือกฎแห่งการกระทำนั่นเองค่ะ พูดให้ง่ายที่สุดก็คือทำอะไรไว้ก็ย่อมได้รับผลเช่นนั้น ไม่ช้าก็เร็ว มันเหมือนเราโยนลูกบอลยางไปกระทบกำแพงนะคะ ไม่ว่าเราจะโยนแรงแค่ไหน หรือโยนจากมุมไหน สุดท้ายแล้วลูกบอลนั้นมันก็จะเด้งกลับมาหาเราเสมอ นี่แหละค่ะคือหลักการทำงานของกรรมแบบง่ายๆที่สุด ทีนี้มันมาเกี่ยวข้องกับเรื่องคน toxic ที่เราเจอยังไง ลองคิดตามดูนะคะ การกระทำของเรามันมีอยู่3ทาง คือทางกาย ทางวาจา และทางใจ ทุกการกระทำของเรามันเหมือนการส่งคลื่นพลังงานบางอย่างออกไป แล้ววันหนึ่งคลื่นนั้นมันก็จะสะท้อนกลับมาหาเรา โดยเฉพาะวจีกรรม หรือกรรมที่เกิดจากการพูด เป็นกรรมที่เราสร้างกันได้ง่ายที่สุดในชีวิตประจำวันเลยค่ะ บางทีเสียงนินทาว่าร้าย คำพูดเหน็บแนม หรือคำดูถูกดูแคลนที่เรากำลังได้ยินในวันนี้ มันอาจจะเป็นเพียงเสียงสะท้อนจากคำพูดของเราเองในอดีตก็ได้นะคะ อาจจะไม่ใช่ในชาตินี้ หรืออาจจะเป็นสิ่งที่เราเคยพูดออกไปโดยไม่ทันได้คิด พูดไปโดยไม่ตั้งใจทำร้ายใคร แต่คำพูดนั้นมันได้สร้างบาดแผลในใจของใครบางคนไปแล้ว หรือในอดีตชาติอันแสนไกลโพ้น เราอาจจะเคยเป็นฝ่ายที่สร้างความทุกข์ใจให้กับผู้อื่นด้วยคำพูดของเรามาก่อน พอมาถึงวันนี้ วิบากหรือผลของกรรมนั้น มันได้หมุนวนกลับมาถึงวาระของมัน มันจัดสรรให้เราต้องได้ยินได้ฟังในสิ่งที่ไม่น่าพอใจ เพื่อให้เราได้เรียนรู้รสชาติของความเจ็บปวด แบบเดียวกันกับที่เราเคยทำไว้ พอเราลองมองแบบนี้ มุมมองของเราจะเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงเลยนะคะ จากเดิมที่เรารู้สึกว่าเป็นเหยื่อ เป็นผู้ถูกกระทำที่น่าสงสาร เราจะกลายมาเป็นนักเรียนที่กำลังได้รับบทเรียนสำคัญของชีวิต
เปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดขึ้นนะคะ มันเหมือนเราเคยไปติดหนี้ใครไว้ในอดีต อาจจะโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม วันนี้เจ้าหนี้ทางกรรมเขาเดินทางมาเคาะประตูหน้าบ้านเราแล้วค่ะ คน toxic คนนั้นก็คือบุรุษไปรษณีย์ที่เอาบิลหนี้เก่ามาส่งให้เราถึงที่ ถ้าเราเปิดประตูรับบิลนั้นมาด้วยความเข้าใจ ยอมรับว่านี่คือสิ่งที่เราต้องชดใช้ แล้วเลือกที่จะจ่ายหนี้คืนไปด้วยความสงบ ด้วยการให้อภัย ไม่ผูกใจเจ็บ หนี้ก้อนนั้นก็จะจบลง บทเรียนนั้นก็จะสิ้นสุดลงตรงนี้ แต่ถ้าเราเลือกที่จะโกรธแค้น ตะโกนด่าบุรุษไปรษณีย์คนนั้น ฉีกบิลทิ้ง แล้วสร้างความขัดแย้งใหม่ขึ้นมา มันก็เท่ากับว่าเรากำลังสร้างหนี้กรรมก้อนใหม่เพิ่มขึ้นไปอีก วงจรนี้มันก็จะไม่จบไม่สิ้น เราก็จะต้องเจอเจ้าหนี้คนใหม่ๆ ในรูปแบบใหม่ๆ ต่อไปเรื่อยๆ การเข้าใจเรื่องกรรม ไม่ได้แปลว่าเราต้องยอมให้ใครมารังแก หรือทำร้ายเรานะคะ ไม่ใช่เลย เรายังคงต้องปกป้องสิทธิ์และขอบเขตของเราเหมือนเดิม แต่สิ่งที่จะเปลี่ยนไปคือ ท่าทีของใจที่เรามีต่อเหตุการณ์นั้นๆ ใจของเราจะสงบลง เพราะเราเข้าใจที่มาที่ไป เราจะโกรธน้อยลง เพราะเรารู้ว่านี่อาจจะเป็นแค่กระจกที่สะท้อนการกระทำเก่าของเรา และเราจะมีความกรุณาต่อเขามากขึ้น เพราะเข้าใจว่าเขาก็เป็นเพียงเครื่องมือของกฎแห่งกรรม ที่กำลังทำหน้าที่ของมันอยู่อย่างซื่อตรง เมื่อเราเข้าใจเหตุที่อยู่เบื้องลึกเบื้องหลังแล้ว ใจของเราจะเริ่มมีที่ว่างค่ะ
มีพื้นที่พอที่จะไม่ดิ้นรนต่อสู้
และเมื่อใจเราพร้อมแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือ การสร้างเกราะที่จะป้องกันใจของเราไม่ให้พิษร้ายจากภายนอกเข้ามาทำอะไรเราได้อีกต่อไปค่ะ เมื่อเราเข้าใจแล้วว่าบางที สิ่งที่เราเจออาจจะมีที่มาที่ไปจากอดีต ก็เหมือนเราถอนรากของความโกรธแค้นออกไปได้เปราะหนึ่งแล้วนะคะ คราวนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีจัดการกับปัจจุบันขณะกันค่ะ คือในวินาทีที่เราต้องเผชิญหน้ากับคำพูด หรือการกระทำที่เป็นพิษ เราจะเอาอะไรมาป้องกันใจเราดี
คำตอบที่ทรงพลังที่สุดในทางธรรมะก็คือ อุเบกขาค่ะ หลายคนเขาได้ยินคำว่าอุเบกขา อาจจะนึกถึงความเฉยเมย ความไม่ใส่ใจ ความเย็นชา หรือการทำเป็นไม่รู้สึกรู้สาอะไร ซึ่งจริงๆ แล้ว นั่นเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนไปนิดหน่อยนะคะ อุเบกขาในความหมายที่แท้จริง ไม่ใช่การกดข่มความรู้สึก ไม่ใช่การเสแสร้งว่าไม่เป็นไร แต่คือการวางใจให้เป็นกลางค่ะ มันคือความสามารถในการมองเห็นสิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้นตรงหน้า ตามที่มันเป็น โดยไม่เอาใจของเราเข้าไปปรุงแต่งให้มันดีหรือชั่ว ไม่เอาใจเข้าไปตัดสินว่าชอบหรือไม่ชอบ มันคือการรู้แต่ไม่ยึด คือการเห็นแต่ไม่เข้าไปเป็น เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นนะคะ จริงๆ แล้วอุเบกขาเป็นพี่ใหญ่คนสุดท้องในแก๊งสี่สหายแห่งคุณธรรมที่เรียกว่า พรหมวิหารสี่ ซึ่งเป็นคุณธรรมประจำใจของผู้ที่ประเสริฐ ประกอบด้วยเมตตา กรุณา มุทิตา และอุเบกขา ลองนึกภาพตามนะคะ เวลาเราเจอคน toxic สักคน เราสามารถใช้คุณธรรมเหล่านี้เป็นขั้นบันไดในการจัดการใจเราได้เลยค่ะ
ขั้นแรก เริ่มต้นด้วยกรุณา ลองมองเขาด้วยความสงสาร กรุณาคือความปรารถนาให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ ลองมองลึกลงไปในแววตา หรือการกระทำของเขาดูสิคะ คนที่สามารถพ่นพิษทำร้ายคนอื่นได้ตลอดเวลา แสดงว่าข้างในใจของเขาต้องร้อนรุ่มมากแค่ไหน เขาอาจจะเติบโตมาด้วยความเจ็บปวด อาจจะเต็มไปด้วยปมด้อย ความไม่มั่นคงในใจ หรืออาจจะกำลังมีความทุกข์อย่างแสนสาหัสอยู่ก็ได้ คนที่ข้างในมีความสุขและความสงบอย่างแท้จริง จะไม่มีวันหยิบยื่นความทุกข์ให้ใครค่ะ พอเรามองเขาด้วยความสงสารแบบนี้ ความโกรธของเราจะลดลงไปได้เยอะเลย ขั้นที่2ตามด้วยเมตตา เมื่อสงสารเขาแล้วก็ลองแผ่เมตตาหรือความปรารถนาดีไปให้เขา ขอให้เธอมีความสุขเถอะนะ ขอให้เธอได้เจอทางสว่าง ได้พบความสงบในใจ จะได้เลิกสร้างความทุกข์ให้ตัวเองและคนอื่นเสียที การแผ่เมตตาแบบนี้ไม่ใช่เพื่อเขานะคะ แต่เพื่อใจของเราเอง เพื่อเปลี่ยนคลื่นพลังงานลบให้กลายเป็นคลื่นของความปรารถนาดี และขั้นสุดท้าย ถ้าเมตตากรุณาแล้วใจยังไม่สงบพอ ถ้าพิษของเขามันร้ายกาจเกินกว่าที่เมตตากรุณาของเราจะรับมือไหว ก็ถึงเวลาที่พี่ใหญ่ต้องออกโรงค่ะ นั่นคือ อุเบกขา อุเบกขาคือการวางเลยค่ะ คือการถอยออกมายืนดูอยู่ห่างๆ อย่างเข้าใจ รับรู้ว่าเขากำลังพูดอะไร รับรู้ว่าเขากำลังทำอะไร แต่ไม่รับเอาอารมณ์หรือคำพูดเหล่านั้นเข้ามาไว้ในใจของเราค่ะ เปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดๆนะคะ ลองนึกภาพว่ามีสุนัขตัวหนึ่งกำลังเห่าเสียงดังอยู่ข้างถนน เราเดินผ่าน เราได้ยินเสียงเห่าของมันไหมคะ ได้ยินแน่นอนค่ะ แต่เราจำเป็นต้องลงไปนั่งเห่าตอบของมันไหมคะ ไม่จำเป็นใช่ไหมคะ เราไม่จำเป็นต้องโกรธเกลียดมัน หรือรู้สึกว่าเสียงเห่าของมันมาลดทอนคุณค่าในตัวเราเลย เราแค่รับรู้ว่าอ๋อ หมามันเห่า นั่นคือธรรมชาติของมัน แล้วเราก็แค่เดินผ่านไป มุ่งหน้าสู่จุดหมายของเราต่อไป คำพูดของคน toxic ก็ไม่ต่างอะไรกับเสียงสุนัขเห่าค่ะ หน้าที่ของเราคือการรับรู้ แต่ไม่ใช่การรับเอามาเป็นอารมณ์ หน้าที่ของเราคือการเดินผ่านไปอย่างสงบ ไม่ใช่การลงไปคลุกคลีตีโมงด้วย หรืออีกภาพหนึ่งที่ทรงพลังมาก ให้ใจของเราเป็นเหมือนภูเขาที่ตั้งตระหง่านมั่นคง ส่วนคำพูดร้ายๆของผู้คนก็เป็นเหมือนลมพายุที่พัดผ่านมา จะหวีดหวิวเกรี้ยวกราดเพียงใด ลมก็ทำได้แค่พัดผ่านภูเขาไปเท่านั้น มันไม่สามารถทำให้ภูเขาสั่นคลอนหรือพังทลายลงได้เลย เดี๋ยวมันมา แล้วเดี๋ยวมันก็ไป หน้าที่ของเราคือการฝึกใจให้เป็นดั่งภูเขา ไม่ใช่แค่ใบไม้ที่พร้อมจะปลิวไปตามแรงลมอย่างง่ายดาย นี่แหละค่ะ คือพลังของอุเบกขา เกราะป้องกันใจที่แข็งแกร่งที่สุด เพราะมันไม่ได้สร้างกำแพงเพื่อผลักไสสิ่งต่างๆออกไป แต่เป็นการเปลี่ยนคุณภาพของใจเราเอง ให้มั่นคงและเป็นอิสระจากสิ่งกระทบภายนอกค่ะ แล้วเราจะสร้างเกราะที่ว่านี้ขึ้นมาได้อย่างไร ในส่วนต่อไป เราจะมาลงมือทำเวิร์กช็อปไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
เอาละค่ะ มาถึงภาคปฏิบัติที่ทุกคนรอคอยกันแล้วนะคะ การฟังเพื่อให้เข้าใจเป็นเรื่องหนึ่ง แต่การนำไปลงมือทำนี่แหละค่ะ ที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงให้กับชีวิตของเราได้ ต่อไปนี้คือ 3 ขั้นตอนง่ายๆ ที่จะช่วยให้เราสร้างเกราะอุเบกขา หรือเกราะทิพย์นี้ขึ้นมาในสถานการณ์จริงค่ะ ขั้นที่ 1 รู้ทัน การมีสติ ขั้นตอนนี้สำคัญที่สุดเลยค่ะ เป็นเหมือนประตูบานแรกเลยค่ะ ถ้าผ่านประตูนี้ไม่ได้ เราก็จะไหลไปตามเกมของอารมณ์เหมือนเดิม เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเริ่มได้ยินคำพูดที่ไม่ดี หรือเผชิญกับการกระทำที่บั่นทอนจิตใจ ปฏิกิริยาแรกของคนส่วนใหญ่คือ การตอบสนองทันที อาจจะด้วยการเถียงกลับ โกรธ โมโห หรือเก็บเอามาคิดจนหน้าชา สิ่งแรกที่เราต้องฝึกทำก็คือ หยุดค่ะ หยุดจริงๆ ก่อนที่จะพูดอะไรหรือทำอะไรออกไป ให้หยุดนิ่งๆ สัก 2-3 วินาที หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ แล้วใช้ช่วงเวลาสั้นๆนั้น รู้ตัวหรือรู้ทันความรู้สึกที่กำลังเกิดขึ้นในใจของเราณวินาทีนั้น เหมือนเราถอยตัวเองออกมาเป็นผู้สังเกตการณ์แล้วมองเข้าไปในใจตัวเอง แล้วพูดกับตัวเองเบาๆในใจว่า อ๋อ ตอนนี้กำลังโกรธอยู่นะ ใจมันเต้นแรงเชียว อ๋อ นี่คือความน้อยใจ รู้สึกเหมือนน้ำตาจะไหลเลย อ๋อ ความอึดอัดมันเป็นแบบนี้นี่เอง เหมือนมีอะไรมาจุกที่คอ การรู้ทันแบบนี้มันทรงพลังมากนะคะ เพราะมันคือการดึงสติกลับมาอยู่กับตัว จากเดิมที่เรากับอารมณ์โกรธเป็นสิ่งเดียวกัน พอเรามีสติ เราจะเริ่มเห็นว่าเรากับความโกรธนั้นเป็นคนละส่วนกัน ความโกรธเป็นเพียงแขกที่แวะมาเยี่ยมเยียน ไม่ใช่เจ้าของบ้าน เทคนิคง่ายๆ คือการนับ 1-10 ในใจช้าๆ ก่อนจะพูดอะไรออกไป การซื้อเวลาแค่ไม่กี่วินาทีนี้แหละค่ะ คือการเปิดโอกาสให้ปัญญาของเราได้ทำงาน แทนที่จะปล่อยให้อารมณ์เป็นคนควบคุมเราค่ะ ขั้นที่ 2 เห็นแจ้ง คือการใช้ปัญญามองเห็นไตรลักษณ์ หลังจากที่เรามีสติหยุดตัวเองได้แล้ว ขั้นต่อมาคือการใช้ปัญญามองทะลุสถานการณ์ตรงหน้าให้เห็นความจริงของมัน ซึ่งความจริงสูงสุดของสรรพสิ่งในโลกนี้ ที่พระพุทธเจ้าได้ทรงค้นพบมีอยู่ 3 ข้อ ที่เรียกว่าไตรลักษณ์ ฟังดูอาจจะยาก แต่จริงๆ แล้วมันเป็นเรื่องใกล้ตัวมากๆเลยค่ะ เหมือนเรากำลังจะสวมแว่นตาแห่งความจริง เพื่อมองเหตุการณ์นี้ในมุมใหม่ที่ชัดเจนขึ้น แว่นตาข้อที่ 1 อนิจจัง คือทุกอย่างไม่เที่ยงแท้แน่นอน ให้เราพิจารณาว่าคำพูดร้ายๆที่เราเพิ่งได้ยินมาเมื่อกี้นี้ มันเที่ยงแท้ไหมคะ มันจะอยู่กับเราไปตลอดกาลหรือเปล่า คำตอบคือ ไม่เลยค่ะ คำพูดมันก็เป็นแค่คลื่นเสียงที่กระทบแก้วหูของเรา มันเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และมันก็ดับไป มันเหมือนก้อนเมฆที่ลอยผ่านท้องฟ้า เดี๋ยวเดียวมันก็ลอยผ่านไปแล้ว ถ้าเราไม่ไปยึดไปเกาะมันไว้ มันก็จะผ่านไปเองตามธรรมชาติของมัน วันนี้เขาพูดไม่ดีกับเรา พรุ่งนี้เขาก็อาจจะลืมไปด้วยซ้ำไป แล้วทำไมเราถึงจะต้องเป็นคนเดียว ที่เก็บคำพูดที่ไม่เที่ยงแท้เหล่านั้น มาทำร้ายตัวเองซ้ำๆล่ะคะ แว่นตาข้อที่ 2 ทุกขัง
การยึดมั่นถือมั่นคือตัวทุกข์ ให้เราถามตัวเองต่อไปว่า ความทุกข์ใจ ความเจ็บปวดที่เรากำลังรู้สึกอยู่ตอนนี้ มันเกิดจากคำพูดของเขา100%จริง ๆ หรือว่ามันเกิดจากใจของเรา ที่ไปยึดไปแบกคำพูดนั้นไว้ต่างหาก มันเหมือนมีคนยื่นก้อนหินหนักๆมาให้เรานะคะ ตัวก้อนหินมันก็อยู่นิ่งๆของมัน แต่ความหนัก ความเมื่อยล้า ความทุกข์ มันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเราตัดสินใจที่จะรับมันมา แล้วแบกมันไว้ไม่ยอมปล่อย เราทุกข์เพราะเราคาดหวังว่าเขาควรจะพูดดีๆกับเรา เราทุกข์เพราะเรายึดถือว่าคำพูดของเขามีความหมาย มีอิทธิพลต่อชีวิตเรา การคาดหวังและการยึดถือนี่แหละค่ะ คือตัวการที่แท้จริงที่สร้างความทุกข์ให้เรา ไม่ใช่แค่ตัวคำพูดลอยๆ แว่นตาข้อที่ 3 อนัตตา ทุกอย่างไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเรา ข้อนี้คือหัวใจที่ทรงพลังที่สุดเลยค่ะ ให้เราพิจารณาว่าคำนินทา คำต่อว่า คำดูถูก หรือแม้แต่คำชมเชย สิ่งเหล่านี้มันใช่ตัวเราที่แท้จริงหรือเปล่า มันไม่ใช่เลยค่ะ มันเป็นเพียงแค่ป้ายหรือฉลากที่คนอื่นเอามาแปะให้เราชั่วคราวเท่านั้นเอง วันนี้คนหนึ่งอาจจะเอาป้าย คนไม่เอาไหนมาแปะเรา พรุ่งนี้อีกคนอาจจะเอาป้าย คนเก่งมาแปะเรา ถ้าเรามัวแต่วิ่งตามป้ายที่คนอื่นแปะให้ เราจะไม่มีวันพบความสุขที่แท้จริงเลยค่ะ คุณค่าในตัวเรา ตัวตนที่แท้จริงของเรา มันยิ่งใหญ่และลึกซึ้งกว่าป้ายเหล่านั้นมากมายนัก เราจะยอมให้ป้ายกระดาษที่คนอื่นเขียน มากำหนดคุณค่าทั้งหมดในชีวิตเราจริงๆหรอคะ เราไม่ใช่ป้ายนั้น เราคือเนื้อแท้ที่อยู่ข้างในต่างหาก พอเรามองสถานการณ์ด้วยแว่นตาแห่งไตรลักษณ์ครบทั้ง3ข้อ เราจะเห็นเลยว่า อ๋อ มันก็แค่ลมปากที่เดี๋ยวก็หายไป อนิจจัง การไปแบกมันไว้ก็มีแต่เราที่หนักเอง ทุกขัง และที่สำคัญที่สุดคือ มันไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเราเลย อนัตตา เมื่อปัญญาเกิด ใจเราจะคลายออกจากพันธนาการทันทีเลยค่ะ มันจะเบา สบาย และเป็นอิสระ ขั้นที่ 3 ปล่อยวาง การให้อภัยทาน เมื่อรู้ทันอารมณ์แล้ว เห็นแจ้งความจริงแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายที่เหมือนการปิดจ็อบ ปิดบัญชีหนี้กรรมเก่าก็คือ การปล่อยวาง ด้วยการให้อภัยค่ะ จำเรื่องถ่านร้อนๆที่เคยเปรียบเทียบไว้ได้ไหมคะ ความโกรธ ความเกลียด ความแค้น มันเหมือนการที่เรากำก้อนถ่านที่ลุกเป็นไฟแดงฉานไว้ในมือของเราเอง เราอาจจะหวังว่าสักวันจะเจอหน้าคนนั้น แล้วจะขว้างมันใส่หน้าเขาให้สาสม แต่ในระหว่างที่เรารอวันนั้น ใครคือคนแรกที่เจ็บปวดคะ ใครคือคนแรกที่มือพุพองทรมาน ก็คือตัวเราเองนี่แหละค่ะ การให้อภัยจึงไม่ใช่การทำเพื่อคนอื่นเลย มันไม่ใช่การบอกว่าสิ่งที่เขาทำนั้นถูกต้อง แต่มันคือการทำเพื่อปลดปล่อยตัวเราเองค่ะ คือการตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยวว่า ฉันจะไม่ยอมทรมานตัวเองอีกต่อไปแล้ว แล้วค่อยๆคลายมือที่กำถ่านก้อนนั้นอยู่ออก ปล่อยให้มันหล่นลงไปบนพื้น ความเจ็บปวดอาจจะยังอยู่ แต่ความร้อนรุมที่เผาไหม้มือเราอยู่ตลอดเวลา มันจะหายไป วิธีการให้อภัยที่ง่ายที่สุด คือการทำในใจของเราเองค่ะ ไม่ต้องไปประกาศบอกเขาหรอกค่ะ แค่ก่อนนอนหรือในเวลาที่สงบสงบ ลองหลับตาแล้วนึกถึงหน้าเขา แล้วกล่าวในใจเบาๆว่า กรรมใดที่เธอได้ทำไว้กับฉัน ไม่ว่าจะด้วยกาย วาจา ใจก็ตาม ฉันขออโหสิกรรม ขอไม่จองเวรซึ่งกันและกัน และกรรมใดที่ฉันอาจจะเคยทำไว้กับเธอ ฉันก็ขอให้เธออโหสิกรรมให้ฉันด้วยเช่นกัน ขอให้เราต่างคนต่างหมดสิ้นเวรกรรมต่อกัน เพื่อความสงบสุขในใจของฉัน ณ บัดนี้
ทำแบบนี้บ่อยๆ ค่ะ ทำจนใจเรารู้สึกเบาสบายจริงๆ การให้อภัยคือของขวัญล้ำค่าที่สุดที่เราจะมอบให้กับหัวใจของตัวเราเองได้ค่ะ ครบแล้วนะคะ 3 ขั้นตอน รู้ทัน เห็นแจ้ง และปล่อยวาง ลองนำไปฝึกฝนดูนะคะ แรกๆอาจจะดูยาก แต่ยิ่งฝึกบ่อยๆ กล้ามเนื้อใจของเราก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ และแล้วการเดินทางของเราในวันนี้ก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ เราได้เรียนรู้ไปด้วยกันตั้งแต่การมองหาสาเหตุ ที่ทำให้เราต้องเจอคนที่ไม่น่ารัก ผ่านมุมมองของเรื่องกรรมวิบาก ซึ่งช่วยให้เราเปลี่ยนจากผู้ถูกกระทำมาเป็นผู้เรียนรู้ จากนั้นเราก็ได้สร้างเกราะป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุด นั่นก็คืออุเบกขา การวางใจเป็นกลาง ดุจภูผาที่ไม่หวั่นไหวต่อแรงลม และสุดท้ายเราก็ได้เรียนรู้อาวุธทางปัญญา ที่จะใช้สลายพิษร้ายจากคำพูดและการกระทำของคนอื่น นั่นก็คือการมองเห็นความจริงของไตรลักษณ์ว่าทุกอย่างล้วนไม่เที่ยง เป็นทุกข์เมื่อไปยึด และไม่ใช่ตัวตนของเรา จนนำไปสู่การปล่อยวางและให้อภัย เพื่อปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระ
อยากจะบอกทุกคนจากใจจริงเลยนะคะว่าการฝึกฝนแบบนี้อาจจะไม่ง่ายในครั้งแรกๆ มันอาจจะมีวันที่เราเผลอไผลไปกับอารมณ์เหมือนเดิม ไม่เป็นไรเลยค่ะ นั่นเป็นเรื่องปกติมากๆ ขอแค่อย่าเพิ่งยอมแพ้ การสร้างกล้ามเนื้อใจก็เหมือนการสร้างกล้ามเนื้อกาย ที่ต้องอาศัยการทำซ้ำๆบ่อยๆ แต่วันไหนที่เราทำได้สำเร็จ แม้เพียงแค่ครั้งเดียว วันที่เราสามารถหยุดตัวเองได้ทัน วันที่เรามองคำพูดร้ายๆ เป็นแค่ลมที่พัดผ่านไปได้ วันนั้นเราจะค้นพบกับอิสรภาพที่แท้จริงค่ะ เป็นอิสรภาพที่ไม่ต้องรอให้ใครมามอบให้ เป็นอิสรภาพที่ไม่ต้องรอให้คนอื่นเปลี่ยนแปลงตัวเอง เป็นอิสรภาพที่ไม่ต้องรอให้โลกภายนอกใจดีกับเรา แต่มันคืออิสรภาพที่เกิดขึ้นจากข้างใน จากใจของเรานี่แหละค่ะ เพราะสุดท้ายแล้ว เราควบคุมปากของใครในโลกนี้ไม่ได้เลย แต่เราควบคุมท่าทีของใจของเราเองได้เสมอ เราคือคนเดียวที่มีอำนาจเต็มร้อย ที่จะเลือกว่าจะปล่อยให้คำพูดของคนอื่นเป็นยาพิษที่ทำร้ายเรา หรือเป็นแค่ลมที่พัดผ่านไป เราคือเจ้าของความสุขและความสงบของตัวเราเองค่ะ จงคืนอำนาจนั้นกลับมาสู่หัวใจของเรานะคะ หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะเป็นประโยชน์และเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านได้ไม่มากก็น้อยนะคะ หากใครมีประสบการณ์หรือวิธีรับมือกับคน toxic ในแบบของตัวเอง ก็สามารถแบ่งปันกันได้ในคอมเมนต์ข้างล่างนี้เลยนะคะ ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน และเช่นเคยค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้สร้างสรรค์เนื้อหาดีๆ แบบนี้ต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าของช่องมืดมาสว่างไป ขอให้ทุกคนมีวันที่หัวใจเป็นสุข
และเปี่ยมไปด้วยความสงบนะคะ สวัสดีค่ะ